สุดท้ายไหมอือโคตรปังรอบนี้รับไปเต็มๆเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะจ๊ะกลับพบกับเราเช่นเคยเนี่ยวันนี้เราอยู่ที่ T Select of Aztec นั่นเองเนี่ยสาวทำนะจ๊ะโอเควันนี้นะคะเรามีทุนกันที่หนึ่งร้อยบาทเนี่ยเอาใจคนทุนน้อยกันกันแล้วกันนะวันนี้นะเกมนี้เราเล่น bet สักหนึ่งบาทก่อนแล้วโอ้โหสวยอืมตกกระจายกดรอบแรกเข้าปังมากแม่ bet หนึ่งบาทนะเออรับไปเต็มๆเลยสองร้อยยี่สิบบาทกำไรล้วนๆแม่ไปกันต่อ bet สองบาทเลยนะฮะไปกันต่อใน bet สองบาทเนี่ยเขามี bet ตั้งแต่หนึ่งบาทเลือกได้เลยนะฮะว่าจะเล่น bet แค่ไหนไม่บังคับนะจ๊ะส่วนวันนี้นะฮะเราใจคนทุนน้อยเนาะมาสวยพี่สวยไหลจดจัดไปแม่ไหลจดจัดไปฝากหลักร้อยจะได้หลักเท่าไหร่วันนี้ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะมานะเอารับก้อนโตมาก่อนแม่สี่สิบสองบาทนะฮะสี่สิบสองบาทรับมารับมาไปกันต่อเนี่ยไปกันต่อนะเพิ่ม bet เป็นสามบาทแล้วนะเพิ่ม bet เป็นสามบาทแล้วนะถ้าเกิดว่าเราได้กำไรเนี่ยเราจะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้จะเป็นทริควิธีการเล่นของเรานะจ๊ะถ้าเกิดว่าได้กำไรเนี่ยจะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะอยากจะลองตามตามได้เลยนะคะที่ลิงก์ใต้คลิปนะรองรับ True Money Wallet ด้วยฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะลุยต่อนะฮะใน bet ห้าบาทนะฮะเพิ่มไปเรื่อยๆนะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ bet ห้าบาทแล้วนะจวดมากแม่จวดมากไหลไปไหลไปแม่ไหลไปขอจวดขอจวดหน่อยนะแม่นะช่วงนี้เราจะเล่นสาวทางเป็นพิเศษนะเพราะว่าช่วงนี้เขารู้สึกว่าแจกเยอะมากเป็นติดอันดับเลยนะติดอันดับของค่าย พี จี เลยนะเกมนี้นะ T Select of Attack นะคะขุมทรัพย์แห่ง Attack นั่นเองนะจ๊ะหรือว่าที่เรียกกันว่าสาวถ้ำนั่นเองนะเออมา bet สิบบาทแล้วนะแม่ bet สิบบาทแล้วนะใครไม่มีทุนมาไม่แนะนำไม่ทำตามนะจ๊ะดูกันเพลินๆเด้อสวยงามมาดอกนี้เต็มเต็มเลยสองร้อยยี่สิบสองบาทนะลุยกันต่อจดใจกันต่อแม่ เพิ่มไปเป็นสามสิบแล้วนะฮะ เพิ่มเป็นสองหลักแล้วนะ สามสิบจะปังแค่ไหนมาลุ้นกันมา โอ้โห scatter ยังไม่เข้าให้เลย เสียดายจัง เสียดายจัง ไม่เป็นไรอ่ะไปกันต่อ ไปต่อนะแม่นะ ใครอยากจะให้เล่นเกมไหนหน้าไหนให้ดูก็แชร์มาได้นะจ๊ะเผื่อจองตามนะ ใครไม่มีทุนก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ ดูกันเพลินๆนะคะ มา สวย หน้านี้ดอกนี้ ปังเอาเรื่อง ปังเอาเรื่องแม่ สวยงาม ไหลจดไป อือหือ ปังนะ ปังนะ อือหือ โอ้โหย โอ้โห โอ้โหเลยอะ พูดไม่ถูก ปังมาก ไหลทีคือ รับรอบนี้เต็มๆเลยนะคะ super mega เลย แปดพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทพี่ ไปต่อ bet สี่สิบนะ ไปต่อ bet สี่สิบนะ ถ้าเกิดว่าใครยังเล่นได้นะอยู่นะฮะ เล่น bet น้อยๆได้เลยนะฮะ ไม่ต้องตามใจเราก็ได้นะฮะ เนาะเอาไปเรื่อยๆชิวๆบานไปเรื่อยๆนะฮะ ดูกันเพลินๆเพื่อความสนุกสนานนะจ๊ะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย ส่วนใครที่ไม่อยาก อ๋อ สวย อู้ยหน้านี้มา อือหือ รับเต็มๆเลยเมื่อกี้ โอ้โห แม่ แปดพันแปดร้อยถ้วนเลย super mega แม่จ๋า ร้องโอ้ย ร้องแม่ ร้องพี่ อือหือ ปัง โอ้โห บอกเลยว่าปังมากอ่ะ เพิ่มไป bet ห้าสิบนะ เพิ่ม bet ห้าสิบนะ เติมหลักร้อยได้หลักหมื่นแม่ โอ้ scatter เข้าให้อีก อือหือ เข้าให้อีกหน้าไหม โอ้โห มา หมุนฟรีนะฮะใน bet ห้าสิบของเราสิบทีไป หมุนฟรีไปนะแม่นะสิบที ชิวๆนะจ๊ะ ปังปังเลิศเลิศ สวยงาม วายสวยเออ มา ใครไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของเราอย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องเราไว้นะจ๊ะ เราจะมาลงกันให้ดูทุกๆวันเลยเนี่ย อยากให้เล่นหน้าไหนให้ดูบอกได้เด้อเออ มา รับไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทแม่เต็มๆ ก้อนใหญ่ก้อนโต ใครได้กำไรที่พอใจแล้วอยากถอนถอนได้เลยนะจ๊ะ ส่วนเราเนี่ยขออีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ อีกแป๊บนึงจะถึง สองหมื่นแล้วเนาะ ยังไง สองหมื่นต้องแตกแล้ววันนี้สวย ต้องแตกนะ ต้องแตกนะ อือหือ เป้าหมายเรามีไว้พุ่งชนนะ สวยงาม รับมา สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท สองหมื่นแตกแน่นอนเลยเนี่ยโอ้โห ห้าทีไป เติมมาร้อยหนึ่งตอนนี้นะคะ สองหมื่นเจ็ดพัน แม่ รับมาอีก โอ้โห สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาท มีแต่ super mega ทั้งนั้น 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 คูณยี่สิบอีกสี่ที ยังไม่หมดง่ายๆ คูณเอ่อ คูณสี่ คูณยี่สิบอีกสองที สวยปัง ไหลไปแม่ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง สุดท้ายไหมอือหือ โคตรปังรอบนี้รับไปเต็มๆเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท โอเคแหละ ได้กำไรที่พอใจแล้วเนี่ยสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเนาะกับทุนหนึ่งร้อยเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในเกมหน้านะคะ ยังไงก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยละกันนะจ๊ะ ไปถอนก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันจ้า